เที่ยวตลาดกับย่าแดงสวัสดีค่ะ ตอนนี้ย่าอยู่ที่วัดเจดีย์หอยลาดหลุมแก้วปทุมธานีนะคะ เดี๋ยวย่าจะมาทำบุญ ทำสังฆทานซะหน่อยนะคะ เพราะเดี๋ยววันที่ยี่สิบเอ็ด เป็นวันคล้ายวันเกิดย่าเลยต้องมาทำบุญล่วงหน้าก่อน เดี๋ยวเราเข้าไปทำบุญกันนะคะ แล้วเดี๋ยวย่าจะถ่าย รอบๆให้ดู
ให้หลวงพ่อไปนั่งด้วยเดี๋ยวจะนั่งนะ ตั้งใจรับพรหนึ่งนะ
พี่ทำตรงไหน
หนึ่งนะ ยะ
ไป
ถาวาริวหา
เดี๋ยวเราทำบุญกันนะก่อนนะคะ
ริปุเรนเตสังขารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังปะกปติ
นี่คือหอยล้านปี
ตังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพ
เดี๋ยวย่าขอทำสังฆทานก่อนนะคะ นี่ชุดทำสังฆทานของย่านะคะ เดี๋ยวเราทำสังฆทานกัน ย่านำเทียนมาถวาย ด้วย ธูปเทียนสำเร็จรูป เสร็จแล้วค่ะทำสังฆทาน นี่ค่ะ สังฆทานเครื่องสังฆทาน เนี่ย เจดีย์ที่นี่จะสร้างด้วยหิน เดี๋ยวเราเดินดูข้างใน
น้ำให้หลวงพ่อด้วยนะโยมจะมาหลวงพ่อก็อยู่ด้านในหลวงพ่ออยู่ด้านใน
แล้วเดี๋ยวไปดูข้างใน ตรงโน้น เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเดินออกไปข้างนอก ทีนี้สร้างจากหอย
มาครั้งแรกไหม มาครั้งแรกไหม จะมานะ แต่หลวงพ่ออยู่ด้านในนะ ถ้าจะเจอหน้าก็
นี่หอยนางรมยักษ์
ทำบุญถวายสังฆทานเชิญเลยจ้า
ตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถอีกที่หนึ่ง
สังฆทาน ผ้าไตรจีวร
อืม
และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ เครื่องสังฆทาน ผ้าไตรจีวร
รถก็จอดได้แถวนี้หมดเลย
และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เดินลงไปก็เป็นแม่น้ำ
เพื่อประโยชน์
เดินลงไปก็เป็นแม่น้ำ
เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
เดี๋ยวเราเดินตลาดกันนะคะ มีลูก มีผลไม้อบแห้ง มีผัก ผักสดๆ อันนี้เป็นเสื้อผ้ามือสอง ช่วงเช้าเสาร์อาทิตย์ เห็นย่าก็ได้ข่าวว่าเขามีของมือสองขาย ห่อหมกปลาช่อนนา ขนมสอดไส้ มีสบู่
อย่าลืมนะลุงเล็กเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวจะแลกคืน เดี๋ยวกลับมาค่อยแลกค่ะ
อันนี้เฉยๆผมแค่ค่าที่ทำบุญร่วมเฉย
รถมันห้าแปดเก้าแปดมันซื้อห้าแปดขายบอกไม่ไม่มีเอาแปดห้ามา
มีผักสดๆของชาวบ้าน มะนาวเท่าไหร่
ตังก็พี่เล็กมีตัง บ้านจ้า ต้องโตพี่
อ๋อ นี่เก็บค่าที่ ฝั่งนู้นก็มี โอ้ร้านนี้ร้านใหญ่นะ นี่เสื้อมือสอง
ครับ ครับ ไม่ถูกถูกครับเลือกซื้อชมดูได้นะครับ ครับ
เอาข้าวต้มมัดไหม
ไม่ถูกครับเลือกซื้อชมดูได้นะ
พี่กินพี่ก็ซื้อไง
ไม่
ครับ ครับ ไม่ถูกครับเลือกซื้อชมดูได้นะครับ
นี่เสื้อขาวตัวละห้าสิบบาท
ครับ ครับ ถูกครับ ชมดูได้นะครับ ครับ ครับ ถูกครับ ชมดูได้นะครับ
ไข่ไก่เราเลี้ยงเองนะคะ ไม่มีสารเร่งค่ะ
นี่เสื้อมือสองเหมือนกัน นี่มะละกอเขาน่ากิน ใบสามสิบห้าบาท ฝั่งนู้นเขาก็มีขายนะคะมีสองฝั่ง ฝั่งนู้นจะผักสดเยอะ ผักกระเฉดยี่สิบบาทก็ไม่แพง
รถมาจอดตรงไหน
ข้างนอกอ่ะ ไล่ทางคอ
ข้างนอกก็นู่นเลย
ผักบุ้งหน้าไปแกงส้ม โอ้ยยอดงามงามมาห้าบาทเอง
เอามาล่ะ
ยังไม่ได้แกงส้ม
อ่า
โอ้ยยอดอวบมากเลยงาม
เนี่ยถุงเท้า <laughs> ปลาคิวแก้วไหม
มาคิวไหมคะ มาคิวจากอยุธยานะคะ
โอ้อยุธยาเลย
ค่ะ
นี่หอยทอด
ไล่บินไม่ออกเลยตรงเนี้ย
กินหอยทอดไหม ข้าวมันไก่ก็มีหอยทอด น้ำอ้อย
หอยทอดใช่ไหม
อืม เดี๋ยวย่ากินข้าวก่อนนะคะเจ้านี้ โต๊ะนั่งเขาสวยมาก มีน้ำอ้อยมีกระ
ที่จอดไม่มี
นี่ โต๊ะนั่งโต๊ะนั่ง โต๊ะนั่งเขา เอ้าจะไม่นั่งไหนอะแดดร้อนนะ นั่งตรงโน้นนะ เดี๋ยวหาโต๊ะนั่ง
ถอดรองเท้าเลย
โอ้ตรงนี้เขาปิดจริงๆต้องเดินได้ นั่งโต๊ะนู้นปะ
เออเอออ้อมแดงเดิน
นี่ไง
แต่พี่อ้อมไปตรงนู้น
เดี๋ยวนะย่าทานข้าวก่อนนะคะ
จากกระทะร้อนนะครับร้อนอร่อยนะครับ
อาหาร เที่ยงเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะ
หิวแวะก่อนนะครับเชิญด้านในนะครับ
นั่นนะเจดีย์ เจดีย์เขาเป็นจะออกจะเป็นเหมือนมอญๆหน่อย นี่เสื้อผ้าหกสิบบาท
แม่จับมือให้แม่จับมือ
นี่แปดสิบบาท ย่าออกมาอยู่ถนนด้านนอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ คือสัญลักษณ์ของวัด